เด็กชายผู้นี้อยู่เพียงคนเดียว เขาถูกพ่อแม่ทิ้งเพราะสัญลักษณ์บนใบหน้าตั้งแต่เกิด สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือคนในหมู่บ้านต่างรังเกียจเขา และทอดทิ้งเขาให้อยู่เพียงลำพัง มังกรและเด็กชาย เจ้ามังกรน้อยก็เช่นกัน เพราะปีกเล็กๆที่เกิดมาพร้อมมันนั้นไม่สามารถแม้แต่จะบินได้ มันถูกทิ้งโดยพ่อแม่และฝูงของมัน แล้วสุดท้ายมันก็อยู่เพียงลำพัง 10 ปีให้หลัง พวกเขาอยู่ยงคงกระพัน พวกเขาเริ่มต้นอย่างไม่เป็นทางการในฐานะนักล่ามอนสเตอร์ เพียงเพราะต้องการแค่หารายได้ต่อวัน แต่ก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัว พวกเขาก็กลายเป็นผู้กอบกู้โลกไปซะแล้ว ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกต่างยกย่องพวกเขาว่าเป็นผู้กล้า ราชาที่ยิ่งใหญ่ได้ต้อนรับพวกเขาเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ในฐานะวีรบุรุษ และเสนอให้เด็กชายแต่งงานกับเจ้าหญิงผู้งดงามของอาณาจักร แต่เขาได้ปฏิเสธเพราะมันดูเป็นปัญหามากเกินไปสำหรับเขา พวกเขาไม่เห็นจุดที่จะต้องใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาที่จะอยู่ในฝูงชน หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปทั่วโลกโดยไม่พักเลยแม้แต่ที่เดียว และหลายทศวรรษต่อมา ในวัยชรา ลึกเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครรู้จัก พวกเขาสูดลมหายใจสุดท้ายของชีวิตอย่างเงียบๆ เกิดมาโดยที่ไม่มีใครต้องการ พวกเขาอยู่เพียงคนเดียวโดยลำพัง พวกเขาสองคนใช้ชีวิตตามที่พวกเขาต้องการ และตายตามที่พวกเขาต้องการ แม้ว่าจะเป็นคนขี้เหนียวสามารถอยู่คนเดียวได้ และการอยู่กับใครหลายคนเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ แต่ตราบใดที่นายยังอยู่กับฉัน แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับฉัน ช่วงนี้ลงคลิปมังงะสั้นๆเทสช่องไปก่อนนะครับ แต่หากมีคนสนใจเยอะ ผมก็จะกลับมาทำคลิปยาวๆให้ แต่หากใครดูและชอบใจ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ